เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับ ตอนนี้เอกกี้ซียูเนาะ ก็จะมารับนะครับ คุณแม่ คุณยายชาวลาวพี่น้องนะครับ รับไปรับประทานอาหาร นะครับ อยู่ที่บ้านของ นะครับนายโพธินะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณวัดแล้วพี่น้องนะครับนะ คือเราเมื่อวานเราบอกว่าเราจะนะครับ พาคุณแม่มากินข้าวที่บ้านของ เนาะแดจังกึมนวลเนน้อยก็ นะครับกวาดลานวัดพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่า คุณแม่เขานั่งรอทางโน้นเลยพี่น้อง นี่ครับทุกท่าน นมัสการครับ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับรออีกคันหนึ่ง มาครับคุณแม่ไปกินข้าว ไปกินข้าว คือเก็บเครื่องแล้วล่ะสิไปแล้วบ่นี่
โอ้ย
<laughs> โอ้ อยากเมื่อขนาดฮะ
เตรียมไว้เตรียมไว้
โอ้เตรียมไว้เนาะแม่เนาะเออเออเออมากอะอันนั้นเลยเนาะเก็บของขึ้นรถเมื่อเลยเนาะ
เก็บของขึ้นรถ
นู่นครับมาแล้วคันหนึ่ง ไปเลยบ่แม่ไปนั่งเล่นอยู่บ้านพุ่นแล้วเพิ่นเฮ็ดกับคงกับข้าวไว้รอแล้ว ครับ เอาไว้นี่ก่อนก็ได้แม่เดี๋ยวผมพามานี่อีก
เพิ่นพา
แต่ว่า
เมื่อพาไปกินข้าว
ฮะ
บ่ได้ไปหมด
บ่
ไปแต่หกคนหลวงปู่เพิ่นสิพาเมื่อแต่เช้าเพิ่นสิกลับ
บ่
จำนวนหนึ่งเลยแหละ
โอ้
นั่นแหละ
อ่า
อ๋อไปเปียว่าลงไหลโอ้ยไปกินข้าวเพิ่นเพิ่นจะพาไปกินข้าวเพิ่น
ครับ โอ้
เออจังเมื่อ
<laughs> เออเอาเอา
ไปหมดนี่แหละไปหมดนี่แหละ
ไปไปมืดน้ำกันนี่นะครับ ไป ไปเป็นอันนั้นให้ลูกให้หลานเนี่ยไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านลูกหลาน ครับไปค้ำไปคูณไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านลูกหลาน <laughs> ไป เปอะเปอะ อ่ะ
เข้าไปใน ห้องเรียน
เพราะว่า คุณแม่บางส่วนเพิ่นก็เนาะอยากกลับ เครื่องเอาไว้นี่ก่อนก็ได้ครับแม่ ย้ายไม่มาเบอะไหม
เอ้า
เปิดปั่นกันเนี่ยอะไรนึงหนาเนี่ยให้นะ
เอา รถกว่าเด็ก
รุ่นโรอ่ะดอนในที่ผมรับอาช่วยนะครับ <laughs> ต้องชวนเจ้าภาพไปด้วยเนาะนะมีแต่แขก นะทางบ้านอื่นเพื่อนก็เกรงอกเกรงใจฮะ
เป็นบ้านมาคืออยู่
เนากระมัดอะดอนนะเนาจูกับจูนะ
นะครับ เดี๋ยวพาคุณแม่ไปรับทาน
ใช่ใช่ใช่อืม
นะครับผม
ตอนนี้ก็มารับแต่เช้าก่อนพี่น้อง
เราก่อนนะครับผม
พาเพื่อนมาเดินเล่นเดิน ครับผมเปิดที่บ่ เพราะนะเปิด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 กันเนี่ยเนาถึงนา มีมังอันเนี้ยเนาเจออัน
โอ้นี่นี่มาเลย ได้มาครับเนี่ย นี่เนี่ยผมไหน หิว ครับผม
อ่ะทุกท่านตอนนี้เราก็จัดแจงก่อนเนาะนะครับอันนี้ก็มีของฝากเป็นปลานิลสี่กิโล
กินขี้ผมกินขี้มันเลย
โอ้ปลาเอากิโลเจ้าคอยกินแต่เนื้อมันไปไปถอยรถไปลำกัน ไป ขึ้นเลยครับแม่ขึ้นเลย
สามคันส่งฮอดบ้าน
ขึ้นเลยหอดบ้านเลย
ไป
<laughs> เลือกเอา ขึ้นขั้นไหน ครับขึ้นเลยยาย ครับขึ้นขึ้น เนี่ยทุกท่านก็ ยังกลีในไม่ต้องมุดหรอกเนาะ อันระคัดเนาะ เออบ้านนะไปหน้ากระเบื้องกลีใน
ขึ้นคันนี้
มาจอนมาจอนไหน บื้นอีกมนะไหน บื้น โอ้ไปหน้าเยอะไหนอ่ะโอเคเอา ได้ ฮะ นี่บ้าขั้นไหน ครับ
พี่อยู่ไหนพี่
ได้ครับ <laughs> อ่ะ เรียกแล้วป่ะแม่ ขาเด้อ อุ๊บ อืม เอาไปไปไปเพิ่น เออเอา ผมก็ ครบหมดแล้วป่ะแม่ บ่บ่บ่ต้องเปิดแอร์บ่
บ่บ่พื้นไม่เท่านั้น
อ๋อเพิ่นแพ้แอร์บ่นึกว่าแอร์หนึ่งสองสามสี่
ไม่เท่านั้น
ห้าเดี๋ยวผมนับคนก่อนเด้อ นะครบหรือเปล่าหก ดูคนก่อน ครบหมดแล้วเนาะแม่เนาะครบแล้วอ่ะไปไปทางนั้น ไปออกเลย นะทุกท่านตอนนี้ก็ครบทุกท่านแล้วเดี๋ยวพวกเรา ก็จะเดินทางไปกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ